สนับสนุนโดย บ้านฟ้าเปียรมเนสโต อีกหนึ่งโครงการคุณภาพภายใต้แบรนด์ เอ็น ซี Group เอ็น ซี สร้างบ้านด้วยใจ สู่ชุมชน สังคมเปี่ยมสุข
พูดถึงปราชญ์ร้อยสำนัก เราก็เพิ่งรู้จักเรื่องราวของขงจื้อกับลูกศิษย์ของเขานะคะ แต่ว่าปราชญ์ร่วมสำนักท่านอื่นๆยังมีอีก ไม่ว่าจะเป็นเหลาจื้อ จังจื้อ เลียกจื้อ เอี้ยงจื้อ หรือมั่วจื้อ ซึ่งคำว่าจื้อเนี่ยคงจะมีความหมายที่ใกล้เคียงสำหรับเรียกบุคคลที่ควรเคารพในคล้ายๆกับเราเรียกครูบาอาจารย์เนี่ยนะคะ อย่างเราจื้อเนี่ยเป็นผู้แต่งคัมภีร์เต๋าเต็กเก่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติ คือในยุคตั้งแต่สมัยสงครามซางโจ้เนี่ยนะคะ เขาก็พูดถึงว่ามีเทวดาลงมาร่วมรบเป็นจำนวนมาก ซึ่งเทวดาเหล่านั้นมาจากทางเทือกเขาตะวันตกก็คือคุนลุ้น และมีเรื่องเล่าอีกนะคะว่าเราจื้อไม่ประสบความสำเร็จ และก็รู้สึกผิดหวังในเรื่องเกี่ยวกับการปกครองของแต่ละแคว้น ดังนั้นวันหนึ่งเขาจึงเดินทางไปด้านตะวันตก ในว่ากลับสู่สวรรค์ อันนี้เป็นเรื่องที่ชาวบ้านเล่านะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเดินทางไปไหนไม่มีใครทราบ และเมื่อกลับมาแล้วนะเขาหายไปเป็นสิบปีเลยนะคะ เมื่อกลับมาแล้วเขาก็แต่งคัมภีร์เต๋าเต็กเก่ง ปราชญ์สมัยหลังๆ ต่างก็พากันพูดว่าเราจื้อไปพบกับฤาษีหรือว่าชาวอินเดียหรือเปล่า หรือว่าไปพบกับพระอรหันต์ในสมัยนั้นหรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามไม่มีใครทราบ แต่ในคัมภีร์เต๋าเต็กเก่งเน้นในเรื่องของธรรมชาติ และบางครั้งการอ่านคัมภีร์เต๋าเต็กเก่งเป็นเรื่องยากที่จะทำความเข้าใจ ดังนั้นเหลาจื้อจึงได้ชื่อว่าแต่งเรื่องราว แม้จะร่วมสมัยกับขงจื้อแต่เป็นเรื่องนอกโลกคำว่านอกโลกอาจจะมีความหมายว่าเขาพูดอะไรเนี่ยนะคะ เป็นในลักษณะที่อิงธรรมชาติ และบางครั้งเสมือนหนึ่งในโลกมนุษย์นี้ไม่มีความเข้าใจนะเขาจะพูดในสิ่งที่เสมือนหนึ่งเซนนะคือความว่างเปล่า คือสรรพสิ่งคือความว่างเปล่าแงนฟ้ามีฟ้าแต่ไม่มีฟ้า อันนี้แหละค่ะ เป็นศัพท์ที่มีอยู่ในคัมภีร์เตาเต็กเก่งบทที่หนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยมองว่าเหล่าจื้อพูดในสิ่งที่อยู่นอกโลก ดังนั้นในลัทธิเต๋าที่มาจากคัมภีร์เต๋าเต็กเก่ง จึงถือว่าเหล่าจื้อเป็นปรมาจารย์ของลัทธิเต๋า มีสองลัทธิแล้วนะคะ ลัทธิหยูและลัทธิเต๋า ร่วมสมัยในสมัยนั้น แต่ต่างก็เป็นปรัชญาที่น่าสนใจทั้งสิ้นค่ะ ลัทธิเต๋านั้นออกไปในทางศาสนา เห็นแก่ผู้อื่น มีเรื่องกล่าวว่า เราจื้อมักจะสอนเสมอว่าปราชญ์ไม่เห็นแก่ตน แต่เห็นแก่ผู้อื่น ยังมีนักปราชญ์ท่านอื่นๆอีกนะคะ ที่มีความเห็นในทางตรงข้าม และบางท่านก็มีความเห็นที่ตรงข้ามกับขงจื้อทีเดียว ขงจื้อยึดถือในความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลต่อบุคคล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าผู้ครองกับราษฎร พ่อแม่กับลูก อาจารย์กับศิษย์ เราจื้อเน้นหลักของธรรมชาติ สรรพสิ่งเป็นไปธรรมชาติ และสรรพสิ่งล้วนว่างเปล่า คือที่สุดแล้วคือความว่าง จะไปถือสาอะไรกันมากมาย ส่วนปราชญ์ท่านอื่นๆนั้น กลับมีความเห็นตรงกันข้าม ยกตัวอย่างเช่น บุคคลทั้งหลายเกิดมานั้นเลวก่อนนะคะ แล้วค่อยมาขัดเกลาในภายหลัง เพราะสิ่งชั่วร้ายนั้นทำได้ง่าย คิดง่าย แล้วก็สบาย ในขณะที่ปราชญ์ท่านอื่นๆ ถือว่าบุคคลนั้นมีความบริสุทธิ์มาแต่กำเนิด แต่ถูกสภาพแวดล้อมนั้นห่อหุ้ม จำเป็นต้องถากออก และกลับไปสู่ธรรมชาติ สิ่งเดิมๆ เห็นไหมคะ ความคิดเห็นที่แตกต่างกัน แล้วท่านผู้ชมล่ะคะ มีความคิดเห็นว่าอย่างไร พื้นฐานของมนุษย์ดีหรือว่าเลวมาก่อนกันแน่ อย่างไรทำง่ายกว่ากัน และอย่างไรจำเป็นต้องขัดเกลาเพื่อให้กลับไปสู่ธรรมชาติจริงๆค่ะ
True Move H สี่ จี รายแรกด้วยความมุ่ง